มา <coughs> วันนี้ไม่เล่นเดทเหรอ เต๋
ฮะ
ไม่เล่นเดทเหรอ
เป็นเดือนอะไรยังมีกิจกรรมเดี๋ยวต้องเข้าไปแล้วเนี่ยดูพี่เปิดแป๊บเดียว
อ้าวเหรอโอเค ที่ไหนกิจกรรมที่ไหน
ที่แฟมหลัก
มีอะไรกิจกรรมอะไรอ่ะ กูไปเล่นได้ปะ
ไม่พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
ทำไมของผู้หญิงเหรอ
ร้องเพลงมากดร้องเพลง
ร้องเพลงประกวดร้องเพลงครับพี่
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อะไร
ถึงเวลา พิเศษได้ออกโรง
53 ขวบละครับ
เฮ้ย
แล้วสินะ
โอ้
เฮ้ย
อยู่ในถ้ำไหมพี่เสก
แค่พี่แกแอมก็แตะโน้ตแล้วเมื่อกี้ผมรู้เลยพี่
ค่ะรับจ้างเปิดการ์ดเปิดแพ็คให้นะครับทุกคนครับรับจ้างเปิดแพ็คให้นะครับ
อย่า
ถ้าเปิดได้ตัวเสี่ยคนไหนอยากรู้ว่าตัวเองดวงดีไม่ดวงดีให้ตีเปิดดิรับรองได้ลั่นพร้อมลั่น เฮลั่นทุ่งนะครับ
สวัสดีครับลุง
พี่บอกให้ผมเฮลั่นทุ่งนะ
อยากให้เฮียเอ็กซ์มาเปิดให้เหมือนกันนะ
เปิดได้ตัวนอกตัวอะไรขายกันชิบหายไปวอดหมดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ นะผมใครอยากได้ดวงดีทักมาที่เพจกดเจ็ดเลย
แล้วก็ เดี๋ยวทางฟีฟ่าผมไปเสนอมาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะเพิ่มสล็อตมาให้นะครับกับ สล็อตใส่นักเตะเข้าไปในทีมอ่ะ
ทาง FC ออนไลน์
คลัง FC คลังของ FC อ่ะจะเพิ่มมาให้เป็นเท่าไหร่ไม่รู้อะจำไม่ได้
FC ออนไลน์
แล้วก็ผมขอทีมที่มันมากขึ้นก็คือ A B C D อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมาสักให้สักช่อง
เพิ่มมาถึงแฟตเลยครับเราเพิ่มมาถึงแฟตให้เลย
เขาอาจจะทำให้ได้ครับเขาจะทำให้ได้
พี่ตีอันนี้หน้าม้าจริงไหมพี่อันนี้เริ่มหน้าม้าจริงๆแล้วไหม
รออะไรอะ ไอ้เหี้ย
เริ่มชัดเข้าไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมพี่นี้
เพชรเร็วหน่อยได้ป่ะพี่
มึงก็ไปทำอะไรอย่างอื่นเดี๋ยวพี่เรียกกว่าจะแลกนักเตะอะไรอีก มึงไปทำอะไรก่อนเลย ไอ้เหี้ยนี้กูเปิดแพ็ค
ไม่กิจกรรมแล้วไง
มึงก็ไปก่อนเดี๋ยวกูรอมึง มึงไม่มีพิธีกรคู่ไงไอ้จงไอ้จุกเงี้ยรับหน้าที่แทนไปก่อนนะ
ไม่มีอ่ะ ตายห่าแล้วมั้งไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
กูเสียเงินทั้งทีมึงให้กูนานๆหน่อยไม่ได้ไง
วันนี้พี่เอสไปดูไอ้เหี้ยเติม60,000ตัวอย่างกาก
ใช่หรอ
เออ
เขา
รับรองเลย
ทางการีน่าเขาบอกผมมาว่า ผมอะลอง test กันนะเขาบอกเขาลอง test กันเขาใช้อันเนี้ย rate ออกดีกว่า24ออกดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่จริงอ่ะ
แต่บวก 6 ถึงบวก7อะออกเขาบอก
เอาดิ
กูก็คงเอาอันนี้แหละไม่เอาอะ
เอาดิพี่ก็เอาดิไม่เป็นไร <laughs> ไหวด้วยจะแน่ไอ้เหี้ย
กูไม่อยากลุ้น จริงๆเขาบอกมาอย่างนี้นะไม่เชื่อลองดูครับเขาบอกมาอย่างนี้นะเปอร์เซ็นต์24ออกเยอะกว่า
กูบอกแล้วถ้าพี่เอสถือหุ้นกาลีน่าสัก2%เขาก็รวยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
รวยเดี๋ยวรออะไรอ่ะ
ลูคัสก็อยู่อเมริกาแล้วไอ้สัตว์ป่านเนี้ยไอ้เหี้ย
เขาให้กูถือไหมล่ะ
ไปเรียนคู่กับลูกกาลีน่าแล้ว
ก็เดี๋ยวรออีกประมาณสัก20-30 ปีอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อการีน่าไอซื้อฟีฟ่าเนี่ยมาทำ
อืม รอเกมมันตกไปกระป๋องไปก่อนนะ
อืม
ดาบเป็นร้อยคืออะไรวะ R B C A R
ไอ้ เหี้ยกูรู้ไหมที่กูเติมเนี่ยกูเอาอะไรรู้ปะ
อะไร
กูไม่ได้เอาเหี้ยกูจะเอาอันดับ
เอา M
กูจะเอาอันดับ เนี่ย
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเติม150,000กูยังได้ที่7อ่ะมึงลองคิดสภาพเดี๋ยวเหี้ย
ที่หนึ่งเขาเติมเท่าไหร่พี่ดูให้หน่อยมันคือเท่าไหร่อ่ะพันกะ
อ่ะตอนเนี้ยกูเติม150,000
150,000คือ 5,000
เอ้ย 160,000 160,000 160,000คือ 5,000อ่ะมึงลองคิดดิ
160,000คือ 5,000
อันนั้นเขา 20,000
เท่าไหร่
10,000ก็จะเป็น
5,000 5,000เท่ากับ150,000 แล้วกัน
320,000 10,000 320,000อ่ะ
ก็ประมาณ600,000นะ
โห ใช่หรอ
ไม่
ไม่ใช่ดิ
10,000มันไอ้นี่เองแค่ 300,000เอง
10,000มัน 300,000ก็ประมาณ
เนี่ยไม่10,000อ่ะ320,000อ่ะ ตีไป 320,000แล้วก็
ก็ตีไป 500,000 อ่ะ500,000อ่ะ
19,000 19,000ก็บวกก็ประมาณ500,000 600,000อ่ะประมาณนั้น
ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
แต่ top 15ถ้าเปิดได้ตัวกึ่มขึ้นมาทำไงได้ top ได้อันดับ15อย่างเงี้ยพี่ ติดที่หนึ่งอ่ะ ถ้าได้อันดับ15มัน rate โอ้โหซวยเลย
วันนี้มึงไปดูมา 60,000ได้เฮี้ยจัดเลยเหรอ
อย่างเฮี้ยบอกให้
เฮีย
ได้แวนบัตเทนอ่ะตัวดีตัวเดียวอ่ะ2,500,000แวนบัตเทน LN อ่ะ123ดีตัวเดียวที่เหลืออย่างเฮี้ย เหมือนแม่ง GM ดู rate อยู่อ่ะ
เฮ้ยเจมดูอยู่ไหมเนี่ย
<laughs>
เจมดูอยู่ไหมเนี่ย
รู้กันนะ GM รู้กันนะ ขออาราบาเบิลน่ะขออาราบาเบิลให้ชาวแชทเขารู้หน่อย
นี่กูโทรหาเลย เดี๋ยวโทรหาเลย
ไอ้แฟมเปิดแล้วบอกพี่หน่อยนะครับแชท
สวัสดีครับ ท่านประธานผมกำลังจะเปิดแพ็คฟีฟ่านะพี่ อวยพรให้ผมหน่อยครับพี่ TY กี่ตัวให้กี่ตัวพี่ให้กี่ตัว ผมเติมไป60,000พี่ให้กี่ตัว อ๋อตัวสองตัวจัดไปพี่โอเค ได้ครับ
ตัวสองตัว <laughs> แต่เป็นไอ้น่ะ
นี่กูโทรไปหาเขาเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บนึงให้เขาได้แอบปรับเรทให้ผมก่อนตอนเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยมี M เท่าไหร่เอ้าทำไมมี M น้อยยังอ่ะ
ก็นี่ไงไอ้เหี้ยซื้อตัวนี้เพิ่ม
เจ้ากันเซโล
เจ้าคาเซโร่เนี่ยนะ
อืม
มันดียังไงอ่ะ
ใช้กับ ยูเว่พี่
เจ้าคาเซโร่เคยอยู่ยูเว่ด้วยเหรอ
ใช่
อยู่ดิ หนังบาซ่าเลยนะตัวนี้เต๋
ใช่
โหดจัด
ดีนักดีหนาเนี่ยเขาบอกว่าดีนักดีหนาเนี่ย
เนี่ยกูไปซื้อมาตัวละ10,000มึงดูเนี่ยในตลาดกูเนี่ย ยังขายอยู่เลยเนี่ย
เอาขายทำไมอ่ะ
ฮะ ตั้งต่ำไว้ด้วยก็ขายเอาอานายไง
อ๋ออยากได้อานาย
ใช่เนี่ย ขายแม่งหมดอ่ะ ดูดิตัวซื้อมาหมดเลยนะเป็นหมื่นนะพอสโกก็20,000อ่ะ
เออ เออ ขายฟรีตลาด
ใช่
<laughs> โอ้ยเอ้ย อยากได้อานายแต่ว่าเอ็กมาบอกพี่ผมขายไปแล้ว มีเสียเข้ามา
ดราม่าครับมึงรู้เหรอว่ากูโทรหาใคร
เออ
<laughs> มึงรู้เหรอเมื่อกี้ที่กูโทรหาใครดราม่านะครับจะมึงรู้เหรอว่ากูโทรหาใครอ่ะ <laughs> มึงรู้เหรอ ว่ากูโทรหาใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาอาจจะโทรหาปู่เสงก็ได้ โทรหาน้าแต่งอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงรู้เหรอว่ากูโทรหาใครอ่ะไอ้สัส
แต่ว่ากูมีดวงว่ะไอ้เป๊ป
ยังไงพี่
โดนเหี้ยอะไรวะ
วันเนี้ย กูรู้สึกว่า
เฮ้ย
พี่เอสเนี่ย
มานะ มานะ
TOTY ไม่ออกว่ะ
เอา
เอ้า
ไม่ได้แช่งนะแต่มันจะไปดวงดีทางด้าน HG อย่างเดียวอะดิ
ไม่เว้ยกูมองว่าเขาไม่ออกเขาจะทำให้รู้ว่า
เฮ้ย
กูไม่ใช่หน้าม้า
เออ ไอ้เหี้ยต้องขอพูดคำนี้จริงๆนะเพราะว่าแบบ ดูแล้วอะดูแล้วอะ
ดูฮวงจุ้ยแล้วใช่ปะ
เออดูฮวงจุ้ยอย่างเมื่อวานอะรู้เลยว่าเน็ตเวทติด
อันนี้ไปก่อนเลย
เมื่อวานรู้จริงๆว่ายังไงเน็ตเวทติดแน่ๆ ก็ติดจริง
14ใบ
ๆเนี่ยยาวๆแต่ถ้าอันเนี้ยออกดีเมื่อไหร่อ่ะ
ไป
TOTY มา แต่ถ้าออกไม่ดีอ่ะคือไม่มาเลยอันนี้จากที่ดูหลายคนเลยนะพี่ไปดูมาหลายคนเลยนะเปิดวันนี้เปิดกัน4คนมั้ง
ใช่เหรออันนี้คือไม่ออกไม่ดีเลยเหรอ
ไปดูจังหวัดมาพอดี ถ้าอันเนี้ยไม่ดีคือ TOTY มาไม่ดีเลยแ
เยอรมัน
เยอรมัน
ต่ถ้าการ์ดเนี้ยดีจบเลย
ใครวะ ไม่เคยเห็นว่ะ โกเมสเหรอ
กดเซ
กัตเซ่
โคเซ่
่
เฮ้ยดีนะ ถ้าร้านแตกที่เนี่ยดีเลยก็คือ TOTY มาแน่
LN
LN ว่ะอุ้ยอังกฤษ
อังกฤษ กองหน้าลูนี่โอเว่น
เฮ้ย ลูนี่โอเว่น
ลูนี่โอเว่นมีแค่นั้นเลย
โลเว่นอูนี่
บอก6
โอ
โอ้โหบ้วก7ไอ้
บอก7
ยมาบวก 7ไอ้สัตว์กูมีบวก8ขายไปแล้ว
เหี้ย
เยี่ยกูจะเอาเอ็ม สัตว์
RTN มา
RTN
เยอรมัน
เยอรมัน
โอ้โหธงชาตินี้
โอ้โหอเมริกาพอเลย
ไอ้เหี้ย
อเมริกาพอมีอยู่ตัวเดียวด้วยมั้งอเมริกาไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ยดีอยู่
มีอยู่ตัวเดียวเป็นนักเตะอเมริกา อันเดอร์โคพาเมอร์ โคโคนัทอันไหนคมกว่ากันฮะโคโคนัทสิครับ
60,000นะ 60,000
HG ฮะ ล้านล้านมาหน่อย ล้านล้านมาหน่อย แล้วจบเลยการันตี TOTY แน่นอ้น
โอ ยเฮีย
การันตี TOTY แน่นอน
100 RTN มาดิให้มันจบๆไปเลยใบเนี้ย
ล้านล้านมาแค่ตัวเดียว
เออถ้า100มากู happy เลยที่เหลือเดี๋ยวจะเปิดแบบรวดๆเลย
อืมใบเนี้ย 100มาทีเดียวจบไปเลย
แต่พี่เอสเนี่ยเป็นคนที่แบบเปิดโดยไม่คิดอะไรจริงๆนะชิวๆอ่ะ คนอื่นนี่กว่าจะเปิดแต่ละใบได้นี่กูนั่งรอแล้วรออีกข้าวกูให้ข้าวกูเย็นอ่ะ กว่าจะเปิดแต่ละใบอ่ะ
โอ้โหเฮีย
โอ้โหพุยาวเลยว่ะ
เริ่มคุยแล้วไง
ไม่ได้มูสาหวาปึ้
ไม่เขาเติมตังค์ทั้งทีเขาก็แบบรอคนดูมารอนู่นรอนี่มาไง
ง คำสั่งปึ้ งเราก็ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ไปเร่งเขาไง เราก็แค่บอกว่าอย่างพีเอสเนี่ยดี ถูกใจคนดูดี
เยอรมัน
เดี๋ยวมาดิ
RTN ไฟมาเยอรมัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย้
เฮียเอ ย
ไอ้เหี้ย แทบ
เควินครับ
แทรปแทรปแทรปนี่ก็แทรปแทรปแทรป เขาบอกให้พี่โทรมาไปหาใหม่เลย โทรไปหาคนนั้นใหม่โอ้สเปน
เยอรมัน
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ดี
CDM
ไอ้นี่ไง
โตโมเก้
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ดีจริงด้วยพี่
ไม่กูเคยได้ตัวหนึ่งอะเชฟฟาบิกัสปะมัน
ครับโตโล
CF ปะ
อ่าใช่ฟาเบกัสฟาเบกัสน่าจะเป็น CM CM
CM ปะ
โตโลโตโลใน
เฉยๆนะพี่
ROV พี่ RTN อีกแล้ว
เยอรมัน เยอรมัน
เยอรมันอังกฤษ
อังกฤษ
เฮ้ยใครวะแลมพาร์ด ลูนี่
ลูนี่โอ้โห
ลูนี่ โอ้โหมาบวกหก
ได้ตัวถูก
ถ้าบวก 8แล้วก็ลั่นน้อย
จ้างดึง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 เสียตังค์อีก
ทำไมอ่ะพี่ ลูนี่นะ
จ้างดึงไง ขวยเกลือจัดใบนี้
เย่เย่
คำสันปึ้ง ซีโตว่าตาลาโตว่าลาเต้
โอ้สปอตไลท์
ไม่สปอตไลท์
ข้ามเลยสัตว์
ขอเข้าเกมแป๊บนึงนะ เซิร์ฟแม่งก็เปิดช้าเหลือเกินแซม
ก็เห็นคิริคินเปิดเป็นแสนก็ไม่ได้เฮียอะไรเหมือนกันนะ
อ๋อหลายคนหลายคนไม่ใช่ดีดีคิงคนเดียวหรอกแต่แค่วงในละแวก
แต่ไอ้เฮียเอ็กอะเมื่อวานอะได้ไงอะไอ้เฮียเอ็กอะ
เราดวงดีหมดพี่ดวงดีเอ็กดวงดีโคตรดีเอ็กเนี่ย
ไอ้เฮียเอ็กแบบ
ดวงโคตรดีคนอื่นแม่งไปดูนี่แบบไม่มีนะ
เวอร์มากอะ เออเฮียเอ็กเวอร์จริงเว้ย
ที่โตว่าตาว่าแบบ10,000เดียวอ่ะ เดมเบเล่ อานาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดมเบเล่ผมเห็นคนวันนี้ผมเห็นคนโพสต์ขาย35,000มั้ง
เฮ้ยคอมดับ อะไรอ่ะคอมดับเลย เอาไอ้เหี้ยดับจริง คอมระเบิด
ว่าปรับ rate แล้วว่าวันเนี้ย
เอา
<laughs>
จริงๆว่าปรับ rate แล้วว่าเป็นตุตุว่ะ
กินเหม็นๆเหรอ
<laughs>
กินตุตุแล้ววะ ปรับแล้วอ่ะ
เปิด Discord ดูไปด้วยนี่ไปด้วยไม่ได้เหรอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยระเบิดเลยตะเกีย คอมดับเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยการเทียนนี้สปอตไลท์ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยออกแต่สปอตไลท์
การสปอตไลท์ล้วนเลย
เจ๊เบียดแม่งใจจริงว่ะกูยอมเลยนะเว้ยคนใจใจแบบเนี้ย
อะไรใจเหี้ยอะไรวะ
เปิดเอาอันดับ เขาใจจริงว่าสปอตไลท์อีกแล้ว
สปอตไลท์เหมือนเดิม
ไม่อันดับมันก็คุ้มอยู่ไง
เออ เหลือกี่ใบเหลือกี่ใบ98นะหนึ่งใบอ่ะเห็นไหม ขอเป็น23 HR แล้วเป็นดีโก้ฟอรัน RTN มาอังกฤษ RB มาเลเซียดูก็รู้
นาธานเนียลคลาย
ไอ้เหี้ยเป๊ปนี่มันจะรู้ชื่อเต็มนักฟุตบอลอีกเยอะปะอีกนานไหมน้อง
คืออันนี้แอคอยู่เฉยๆครับพี่
มึงจะยืดทำไมวะกูรู้แล้วมึงยืดอ่ะนาทันยงนาทัน
อันนี้คือแอค
เหี้ยควยจัด
ยารู้ไปหมด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเงียบ
24 TY nominee
กิ๊บ
ปีปุสกงโอลามัส
HG
คนนี้
HG เป็นอิตาลี
อิตาลี
โอ้โห เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยดับอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะเนี่ย
อุ้ย 121
121ได้ M ได้ M
คอมดับอีกแล้วเปิดเล่นฟีฟ่าไม่ได้ว่ะ
แม่ตอนนี้ไม่เอาอะไรนะครับเอา M ฮะ
ปิดเกมให้อุปกรณ์ถูก
ฮะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ถอดไม่หา driver ลองติดตั้ง driver ล่าสุดหรือซ่อมแซม driver คืออะไรวะ เฮ้ย
LN
LN อิตาลีโซล่า
โอโซล่าเย็ดแม่
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วอีกแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มมาแล้วแน่นอนถ้าแบบเนี้ยถ้าโซล่าออกอ่ะอันนี้คือเริ่มแล้วแน่นอน rate ที่เขาตั้งไว้มาละ
ที่โตว่าตาว่าโตว่า
LN เฮ้ยบราซิล
เอ้ยบราซิลกอง
เท่
โอ้โหอุ้ยโรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสบวก8
อ้าว เฮ้ยคาร์ลอส
บวก8โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ย
เหี้ย
มาหาเฮียอะไรบวก7ไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้โห HG อาร์เจนตินา
ไอ้สัตว์
RW
บวก 8 โอ้โหบวก 7
ลีโอเนล โอ้โห
ไอ้เหี้ยเทน
กิจที่แล้วเนี่ยเทนเนี่ยตัวดีเลยนะ
ไม่ 2 ล้านล้านก็ยังได้อยู่ล้านล้านยังได้อยู่ไอ้เหี้ย
ล้านหก เทนอยู่ที่ล้านหกตอนนี้
HG
HG อังกฤษเอ้ยฝรั่งเศส
อังกฤษ
กองหน้า
โอ้ย
อองลี
เอ็มบัปเป้
อองลี อุ้
ลากาเซต
ลากาเซต 123
ยแล้วก็เซต
ไอ้เหี้ยอเล็กซานเดอร์ลากาเซต ใช่ไหมเป๊ป
ใช่ครับพี่ชาย
โอเค เอลิโซนาลากาเซตใช่ไหมเป๊ป
ใช่แล้วครับพี่อันนี้อยู่แถวแถวอเมริกาแถวนี้คนน่ะ
โอเค เรียกอะไรก็ถูกหมดเพราะว่ารู้จริง
มาแล้ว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 เริ่มมาแล้ว
ใช่
ไม่ได้มุสาวาปึ้ง HG อีกแล้ว
โอ้โห
โอเคมาละ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี้ตัวนี้สองรอบแล้วนุ้ย
พิวดีพาย
ไอ้เหี้ยสองรอบแล้วนุ้ย
พี่บอกพี่ได้ไอเนี่ยเมสซี่ล่างพัทลุง
<laughs>
ลากาเซตอ่ะ
อาราบ้า
เฮ้ยอาราบ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
LLB อาราบ้า
โอ้ห่วยเนี่ย บ้า บ้าไปก่อนอา โอ้อะไรเนี่ย
ไม่ได้อาละวาดแทนตัวเมื่อกี้
HG อีกแล้ว
HG
วันนี้ HG ออกเยอะเลยดูกี่คนนี่ก็ HG สเปนทั้งนั้นอะ
ปูโยไป
ไม่ใช่มันจะเป็นตัวหนึ่งมันจะไอเนี้ยออกบ่อยมากเลยลา
RVO
แล้วก็ยังดีอยู่121ขายได้
อูอะ เอาไปอะไร
ขายได้ไม่อะไรแล้วขายเอาเอ็มอย่างเดียวตอนนี้
ที่แต่ว่าตาลาเฮ้ย LN
LN
เฮ้ย
บราซิล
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 โอ้โหโรเบโตคาร์ลอสบวก
HG
บวกแปด
8 บวก 8
ครับบวก 8
บวกแปด
ขอบวก 8 ขอบวก
บวก 8 1,000%
บวกแปด บวกแปด
8 เอ
1,000,000%
เออ2
อ
ล้านล้าน
ไอ้เหี้ย โรเบโตคาร์ลูส
เข้าเกมไปก่อน ไอ้เหี้ยเข้าฟีฟ่าไม่ได้
สั่นมาให้แก้ตัว ทำไมไม่ ST วะ เหี้ย ST มาสักทีดิวะ
ตัวเดียวรู้เรื่อง ถ้า ST ขึ้นแล้วก็มีอยู่แค่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยธงชาติที่อะไรวะไม่เคยเห็นใครวะ
ตุรกี ซากิลี่
ถูกครับพี่ตี
ST บวก6
มันไม่ใช่ตุรกีหรอกมันคือประเทศอะไรไม่รู้ใกล้ๆตุรกี
เฮ้ยแต่มันจะลั่นใบอีกใบนึงมันจะลั่นอีกใบนึงกันเลยที่การันตีบวก8
LN
บราซิล
บราซิล
อองลีไหม
ST
ฝรั่งเศสกองหลัง
ไม่ใช่ว่ะใครวะ ต้องเทรดกองหลัง เฮ้ย
ลงบลอง
เลอตรังบลัง
ลงโรบอง เนี่ยมันจะลั่นใบนี้ใบนี้เฮ้ยใบนี้ใบนี้ใบนี้การันตีบวก8เนี่ยแค่เฮียอะไรมาเนี่ยคือมึงรู้แล้วว่าเป็นบวก8เว้ย ไปเลย ใบแรก
ขอสีจืดจืดสีจืดจืด
จะเจิดสีมืดมืดมนมนอะ
สีจืดจืด
ขอไม่ขอสีเนี่ยด้านล่างอ่ะสีด้านล่างอ่ะ
รู้เลย มนมน
น่ะจืดจืดโอ้โหแม่งมาเขียว
โอ้โห LN ว่ะ
LN ว่ะบราซิลโอ้โห
เขียวอีกแล้ว สเปน
สเปน CB
สเปน
ข้างหลัง
ปูโย
ปูโย
<laughs> ไม่พูดว่ากัน
เยโร่
ได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่
เอ็มถูกจังวะ
ได้อยู่ได้อยู่มันออกเยอะแล้วตัวเนี้ย LN นี่อยู่ทุกกิจเลยมั้งใช่ปะ มาที่กิจไหนก็มีแต่ LN กิจไหนก็มีแต่ LN ออกทุกกิจไม่มากก็น้อย
HG อังกฤษ
อาร์เจนตินา
โอ้โหไอ้เหี้ย
RW
บ้องไป โอ้
เฮ
คิมเปมเป
โห
มบับ้เบ้
ไอ้เหี้ย
อา
เหี้ย
ทุกคนออกไป
เฮ้ย
เฮ้ย
จี
ห่วย
โอ้โห
ที่ตัวว่าตาว่าเตว่าเตอ
เฮซุนาบัส รู้เลย
เฮ้ยได้
เออ
เฮซุนาบัส
อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่า PGM เนี่ยพี่
เยอะ
ไอที่ M 2 ล้านนั่นคือหมดแล้วใช่ปะ
ไม่แต่ไอ้เหี้ยเอ็กอะไอ้เหี้ยเอ็กเดี๋ยวให้เหี้ยเอ็กอะมึงพยายามมึงตั้งอองลีสูงไว้ดิไอสัตว์มึงหาเอ็มไม่ได้ดิกูจะได้ซื้ออาไนเดี๋ยวกูให้ราคาอาไนมึงคืนก็ได้
อะไร คุยกับพี่คุยกับใครเนี่ยไอเอ็กใช่ไหม
คุยกับเอ็กอะใช่ใช่
มันอยู่เหรอ
ไม่รู้ไม่อยู่
เออ LN
เอาเอ็นลั่นลั่น
บราซิลโอ้ยเฮียนี่ไอ้นี่ไงไข่มุก
โอ้โหเฮีย ไอไข่มุกดำไปเล่ดินแดง
เออไข่มุกดำเปเล่เปเล่ปลอม
เปเล่อาบูดาบี เปเล่อาบูดาบี
<laughs> เปเล่ไอเนี่ยไอใบสุดท้ายเขาเปิดอ่ะมันได้จังเลย
12 เดือนแย้ว 1ปีงับบก
ไข่มุกดำเปเล่เนี่ย
ขอสีจืดๆแค่นั้นพอ
นี
แมวเขียวแมวม่วงแมวเขียวแมวม่วง
่เดี๋ยวมือนะ
นะมึงดูออกปะมึงดูออกปะมึงดูกัน
ขอจืด
ดูไม่ออกหรอก
ออกปะ
ๆโอ้ดิมันดูไม่ออกเลยพี่
ใครจะดูออกอ่ะ
HG
LN
HG ปะ
LN LN
น่าจะ HG อ่ะกูว่า
LN LN เห็นละ
ไม่รู้ว่าดูไม่ออกเลยพี่อันนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
HG
เฮ้ย HG
HG
ขาเล็กๆโอ้ยโอ้ย121 stat ต้อง119บวก
เบอร์ 6
โอเค
วันเดอร์เบก
วันเดอร์เบก
วันเดอร์บิ๊ก แมนยูต้องเรียกตัวนะ
อืม
อันนี้กัดสุดท้ายแล้วเหรอพี่104แล้วเหรอ
HG HG
รู้ได้ไง HG
เห็นแสงไง
ไหน
แสงม่วงๆม
ไม่มีบอกเลย มั่วจัด
ี
ไม่ใช่ LN
HG จริง
HG
เขาดาวเวสอะ
ไม่เดาเห็น
102 โอ้แสนเดียวโอ้
กองหลัง
ก็เห็นไงก็เห็นมันแสงม่วง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแย่งยิงจุดโทษใช่ปะไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันไปแย่ง โคมฮาร์เมอร์ยิงจุดโทษอะ แล้วงอนอะงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ใช่เหรอพี่
อย่างดูแสงข้างล่างเดี๋ยแสงเนี่ยขอบขอบด้านซ้ายเนี่ยนะ
เออมันแย่ง
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
TY 24 TY นอมินี
LN ป่ะ
ไม่24 TY นอมินีจริงๆจริงๆ
จริงก็เฮีย
คนละคนเหรอ
LN เขาบอก
รู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยเขาบอกอะ ถ้าไม่ใช่ LN นะเฮ้ยไอ้เหี้ย รู้ว่ะ
LN LN LN
ไอ้เหี้ยแฟนมันแท้ว่ะ
ขาเล็กมาก
120 120 121 อุ้ย
อุ้ย เบอร์สี่
เบอร์
อุ้ย
วิล่าปะ
สี่กองหลัง
เวล่า
วิล่าปะ
เวล่าเวล่า
เวล่าโอเค2
โอเค
ล้านล้าน
เก่งไว้คนดู
เออคนดูแม่งเก่งว่ะ
เอาดูใหม่ดิเดาใหม่ดิเดาใหม่ดิ
ไอ้เหี้ย พี่เอาปิดให้มิดดิดูดิมันจะเดาถูกปะ
อ่ะ
อ่ะเดาถูกปะ ถ้าถูกอีกกูเหลือเชื่อเลยนะเนี่ย จะจอกูเนี่ยดูฮะ
HG เขาบอก HG
มันเดาแล้วแหละ นี่ HG จริงนี่
HG
HG
ในให้จริง
ขาอย่างใหญ่
มันเดาแล้วแหละ
เลี้ยงบอล
121 เลยนะ โรนโด ดูก็รู้119
นี่ไง โดนโดด้วยชงชาติเดียวกัน
โรนโด
เป็นเพื่อนโรนัลโดเคยกินข้าวด้วยกันอยู่เจ้ามูตินโญ่
แฟด ขอไปปิดจอดิขอไปปิดจอดิเฮีย
เออไม่ต้องปิดดีกว่า
จืดๆ LN
LN ไอสัตว์
โอ้
บราซิล FT
โอ้
เตียโล
จบ
เฮียจบเลย
6 ล้านล้าน มาแล้วโอ้ย
บูโย
เอ้ยปูโยโอเค
ปูโย ปูโย
แต่ห้า
อเลสปูโย
เฮีย50,000นะเนี่ย ไอสัตว์ 60,000
ไม่ได้บูสาวาปุ้ง คำสั่งปึ้ง ที่โตว่าถาว่าเตว่าเตอ VHG ไอสัตว์เอ้ย
HG
มึงให้24ดีวายพี่กูไม่ได้ยังไงวะ
เยอรมัน เฮ้ย
เริ่ม
VCM
ไอ้นี่โทนี่โค้ด
คนนี้โค้ชเหรอ
โทนี่โค้ดไปโอ้โห
โอ้โ
ลิเคน
ไม่ใช่เฮีย
ห
ยึดแม่
<laughs>
แม่งมีกี่ตัววะเฮียมันมี3ตัวปะมี
ได้ไก่
เกอเซ่
เอ้ยเขามีสูตรอยู่นะพี่ให้ออกไปยิงประตูหนึ่งประตูอ่ะไอ้หน้าเนี่ยหน้าสนามอ่ะ ไปยิงประตูให้เข้าหนึ่งลูกแล้วก็มาเปิดใหม่ไอ้เหี้ยนั่นมันเปิดได้ดีเลยมีอยู่คนหนึ่งเปิดได้ดีใช่ครับพี่
ใช่อะ
แค่หน้าสนามเนี่ยไปเตะหน้าสนามเนี่ยหนึ่งลูก ให้เข้าต้องเข้านะ โอเคไป ได้เลย
อันนี้คือตรงสุดแล้วนะพี่เต๋
ตรงสูตรเลย ห้ามพูดนะพี่ห้ามพูดนะอึบไว้ห้ามคุยกับใครใครทักก็ห้ามทัก พี่กินข้าวยังพี่ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
เพจวันนี้อากาศดีไหมพี่
เฮ้ย
โอ้ยเงียบ
ไอ้สัตว์
เงียบตรงรุ่นตรงสูตรทุกอย่าง
ไอ้สัตว์ 24 TY 24 TY ทักแล้วไม่ตอบ ทักแล้วไม่พูดใครเรียกไม่หัน24 TY
เอ้ยจริง 24ตัวจริงโอ้ไม่ใช่เฮจีสัส
อีกเส้นไอ้เหี้ย
ลิเซน
อีกเล่น
<laughs> ก็ดีปะหลานๆปะเห็นปะ
ก็ล้านอยู่
ก็ดีปะ
โอ
อีเหี้ย
้ยเหี้ยคุยยังวะ
อีกลูกหนึ่งไปยิงอีกลูกหนึ่งก็ได้ล้านล้านบวก
ไม่เอา
เอ้าแล้วแต่ ทักแล้วนะ
อ่ะดูดิมันจะรู้กันไหมว่าเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ อ่ะมึงดูดิว่าเป็นอะไรอ่ะอ่ะ มึง
<laughs> เขวนขอบเขียวอยู่นะ
เฮ้ยมีขอบอยู่อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ LN เหรอ
วันนี้ผมไม่รู้เลยวะ
เฮ้ย24ไอ้สัตว์
ขอบเล็กเกิน
ไม่ใช่ HG เขาบอก HG รู้ได้ไงอ่ะ
ดูยังไงวะ
ก็เดาแหละ
เออ
LN ไอ้สัตว์
มัน LN เห็นไหม
มั่วเห็นปะ
อุ้ยแต่ขาอ้วน
ขาอ้วน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยโซล่าปะเนี่ย
โอ้โห อวยอย่างกากเลย ไอ้เหี้ย
แม่ง 120 115เลี้ยงบอลกองหน้า
ไอ้เหี้ย โอ้โห
มิลิโต้ โอ้ พอเอ้า
เหี้ยหมด
ไปเอ็มกูไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ควยมึงทำ60,000พี่กูอย่างนี้ได้ยังไงวะ
60,000
ไอสัตว์
หมดย่างไว
ออกมารีอีกรอบเหรอ ไม่ได้บูสาวาปาลากาสามาสาโมสังไก
พอแล้วครับ
พอแล้วครับก็ได้มาก็ถามว่า60,000คุ้มไหมก็ดูเอา
พอแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเหลือล้านละ 2,000 เองเหรอพี่
ใช่มั้งไม่คนรับ
ถ้าเลทพ่อค้านะ
ดิ
อ๋อคนรับ
ใช่คนรับ
คนรับนี่มันต่างเลยไงเขาคือคนซื้อเราไม่ใช่หรอ
เขาเอาไปขายต่อไงพี่เขาก็บวกกำไรจากส่วนต่าง
อ๋อ เขาได้หลายหลายคำอยู่ใช่ปะ
ก็วิเอร่ามาเล่นหลังได้ป่าวะ
อืม ได้พี่
พี่ก็เอาทุกตำแหน่งด้วย
ได้เหรอ
ตัดมันเล่นซีบีเก่งครับไวแข็ง
คุ้มครับบางกรอบขอบชีสเอส
คุ้มเดเฮียร้อยเฮียคนน่าจะได้กันเยอะนะเนี่ยคนลืมเลยสัตว์ ลืมเชียวไอ้เฮีย
บางกรอบขอบชีสนะพี่
เอาไปเลย ขายไม่หมดอ่ะเอาไปเลย บูโย เอาไป
นะถึงแล้วเสือหน้าหมูตาก่อสร้างหมูสัตว์ก่อสัตว์
ไปตัว เอาไป
เดี๋ยวน้องดึงเรือดงบองให้พี่ดีกว่ามา
ให้กูได้โรเบโตคาร์ลอสมาดีกว่า
น้องเปลี่ยนเรือดงบองให้พี่
รวยรวยครับพี่ชายยะ
พี่ได้เอ็มนะ
เออ เฮ้ยลองบองมึงไม่เอาตัวปีดีๆไปเลยอ่ะ
ก็ HG อะดีสุดแล้วไม่ใช่หรอ น้องมี LN
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โรลองบองกูคิวเออมึงดึงมาเด ดึงมาเดโรลองบองอ่ะ
อ้าวเอ็มไม่พอว่ะกูไปดักอะไรไว้วะเนี่ย
เปิดไปแล้วครับได้ตัวอะไรบ้างโรเบโตคาร์ลอสหนึ่งตัวนอกป่ะโรเบโตคาร์ลอสอ่ะ นอกป่ะ
ไมเคิลโอเว่นกูตอนนี้ในตลาดเกลื่อนจัดไอ้เป๊ป ไมเคิลโอเว่นบวก 8 เกลื่อนตลาดไอ้
เนเวสเสกมาเหรอครับพี่ชาย
เฟียวไหมล่ะเวเฟียวไหมล่ะ
สัส
เลดเบ็ดเฟียวไหมล่ะสนใจไหมล่ะ
โอเว่นจับตัวนอกอะพี่
สนใจไหมล่ะเว คาร์ลอส LN อ๋อผมปล่อยไป 1,000เหรอคาร์ลอส
อุ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ามันไม่ได้เกลื่อนตลาดไอ้เป๊ป
อ้าว
มันเป็นคนมาดัก
อ๋อ
พ่อแล้วกูปล่อยคนแต่ขายต่ำสุดเออเจริญนะกูน่ะ
เออดีน่าใจดีจังเลย
เออเอ้ยทำไมกูใจดีอย่างนี้วะเนี่ย
นาบาส ลากาเซตลากาเซตนอกปะ
มัน123เลยนะพี่แล้วเสร็จ
นอกได้นะ123บวกเนี่ย
นอกได้เฮียอะไรนี่ยังฟรีอยู่เลย
<laughs> ไปนอกบ้านไง
นอกเท่าไหร่ ไอเต้ยนอกเท่าไหร่ลากาเซตบอกมาเร็ว
พี่ตัวว่าถาว่าเตว่าเตอร์
พันต้นต้น
พันต้นต้นพันเท่าไหร่1,000 2,000เหรอ1,000 2,000เหรอ
ดูทีมก่อน
อ่ะขายให้